เย้
โอ้
ว้าวอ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 ้าว
โอ้ my god
Oh my oh my วันนี้เรามีหนุ่ม
อืม
ท่านหนึ่งที่แบบโอ้ยเขาเพิ่งปล่อยเพลงมาสดๆร้อนๆเลยน้องเจ้านายค่ะ
อืมอืม เย้
อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม
จะบอกว่าเจ้านายลูกคือเพลงอันนี้คือ1
ครับ
ปีกว่าๆเลยป้ากว่าที่จะกลับมาเป็นเพลงเนี้ย
ปีกว่าๆครับปีกว่า
ทำไมถึงปล่อยให้มันช่วงระยะเวลามันนานขนาดนั้นลูกชาย
อืม
ๆคือผมปล่อยเหมือนเดิมเพราะด้วยความที่ก่อนหน้านี้ยังเป็นนักเรียนอยู่ด้วยแล้วก็เหมือนต้องบิน
อืม
อ๋อ
ไปบินกลับทำงานตอนนี้เหมือนกลับมาทำเต็มๆก็เลยอยากจะกลับมาปล่อยอะไรที่มันหวานหูหวานตาอย่างนี้สักทีหนึ่งก่อนแล้วค่อยเท่
เออ
จริง
มันชื่อเพลงอะไรลูกเพลงนี้
เพลงชื่อเพลงรักเลยครับคำว่ารักเลยใช่ตรงตัวไม่มีอ้อมใด
อ่า เพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบ in love หรือเปล่า
อืม
ๆผมว่ามันก็เขียนง่ายด้วยแล้วก็ in love ด้วยครับครับครับ
ใช่ไหม อ่า
เมื่อก่อนจะเป็นเพลงเศร้าๆก่อน
อ่า
อืม
คือ In Love
ก็ ใช่แค่รู้สึกว่าถ้าเขียนเศร้าผมอยากเศร้ากว่านี้ขึ้นไปอีก
อืม
อย่าบอกนะอันนี้คือเขียนเองป่ะครับ
เอง
อันนี้เขียนเองครับ
อ๋อ
โอ้
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
เขียนเองทั้งหมดเลยครับใช่แต่ส่วนดนตรีก็ทำกับพี่รุ่นพี่ที่รู้จักชื่อ Spat Cheese เขาก็ทำให้ฟังฮิปฮอปอยู่แหละ
อ๋
ฮะ
อืม
อ
น่าสนใจสำหรับซิงเกิลนี้
ครับผม
ลองแบบถ้าเกิดสมมติแต่งเพลงได้อย่างเงี้ย
อืม
ลองแต่งเพลงให้พี่คิมซะหน่อยไหมแบบเจอกันครั้งแรก
First Impression เหรอ
เออ first impression กับผู้หญิงคนนี้
First Impression
เกผมบอล
อะไรเงี้ย
ปากแดงผมทอง
เออเอาชื่อเพลงปะ
งี้
นี้อ่ะปากแดงผมน้องงี้อ่ะ
งี้ งี้
ปากแดงผมน้องงี้
แล้วเดี๋ยวทำนองไปให้พี่เขาใส่
ใช่ช่วยกัน
ให้พี่เขาใส่ครับช่วยกันช่วยกัน
ชื่อเพลงปากแดงผมทอง
อะไรเนี่ย
เออเออเออ
เพลงนี้คอนเซปต์คร่าวๆได้ไหมครับว่ามันเกี่ยวกับอะไร
อืม
เกี่ยวกับการบอกรักแบบอยู่ๆก็อยากจะบอกรักเลยไม่สนใจใครละบอกรักอย่างเดียว
อ๋อเห
โอ้
ใช่แล้วก็เอาจริงถ้าให้เล่าลึกไปอีกมันคือการที่ผมอะส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังส่งให้สาวฟัง
รอ เอ้
แล้ว
อ่ะยังไง
ยถามจริงอันนี้ถามจริงส่งมาให้เขาฟังก่อนเหรอ
ส่งให้เขาฟังแล้วก็
ตอน demo เหรอ
เพลงนี้ดีก็ส่งเลยแบบส่งอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมแบบปล่อยอันไหนต่อดีซึ่งผมส่งอันนี้ไปแล้วก็จำเหตุการณ์ได้ว่าสมมติเพลงมัน3 นาที
อ่า
ตอบนาทีเดียวปุ๊บจบตอบมาเลยเพราะมากยังฟังไม่จบไง ใช่ไหมมันยังฟังไม่จบไงก็เลยรู้สึก
เออ
อ่า
ว่ามุมนี้น่ารักดีแต่แกก็อยากให้กำลังใจนะเฮ้ยเพราะอยู่แล้วแต่ฟังไม่จบไง ก็เลยมันน่ารักดีก็ยังให้อยากให้กำลังใจไอ้เราก็เลยเขียนว่าอยากเขียนเพลงรักให้แต่ถ้าไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ลองมาสิจ๊ะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่
า
ป
า
น่าสนใจ
ระมาณนี้ครับ
เอาแต่ว่าแสดงว่าฟังไป1 นาทีก็คือชอบเลยจะสามารถตกหลุมรักตั้งแต่
มาผมส่งให้เพื่อนๆฟังด้วยทั้ง
แล้วเพื่อนๆว่าไงบ้างอ่ะเพื่อนๆที่ฟัง
เพื่อนๆนักร้องใช่ก็มาฟังจริงๆเพลงนี้มันร้องว่าอยากแต่งเพลงป๊อปให้เธอสักอันแต่มันหวานไปหน่อยก็เลยกลายเป็นเพลงรัก
อ่า อ๋อ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนที่แบบมีความรักได้มาลองฟังเพลง
อ่า
ฮะไม่มีก็ฟังได้ครับ
นี้ อ่า
อ่าแล้วทำไมถึงเลือกปล่อยช่วงนี้ล่ะ
อืม
ทำไมถึงไม่ปล่อยช่วงกุมภาที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ย
ถ้าทำ MV ไม่ทัน
อ๋อโอเค โอเค
จบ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 ไม่ใช่
เป็นคนตรงๆเออ
ไม่ใช่หรอกคือเป็นการวางแผนแล้วผมว่าปี
อ่า
นี้ ก็จะมีอะไรใหญ่ๆอีกมากมายก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอต้นปีเราปล่อยอะไรที่มันย่อยง่ายหน่อยดี
อืม อ่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กว่าใช่ใช่ใช่
า
ก่อน
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้เพิ่งแอบดู MV เก่าเพลงวิงเออดีนะเออเต้นยับเลยอันนั้น
วิงฮะโอ้เต้นยับเลยเต้นยับเลยอันนั้นเต้นยับเลย
เออน่ารักน่ารักใครยังไม่ดูก็ไปฟังได้เออ
<laughs> ก็เป็นอีกมุมหนึ่งฮะลองไปฟังดูได้พยายามทำหลายๆมุมหลายๆแบบ
อืม
แต่เพลงเดี่ยวพี่เจ้านายคือไม่ค่อยแนวซ้ำกันปะจากที่พี่ฟังหลายๆเพลง
ของผมพยายามทำให้มันเยอะๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำบ่อย
อืม ครับผม
ด้วยการทำงานมันก็ไม่สามารถปล่อยอัลบั้ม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 ก็เลยคิดว่าซอยๆมาอย่างนี้ก่อนแต่นี่เดี๋ยวเริ่มปล่อยแบบทีๆให้ชัดขึ้น
อืม
อ่า
อืมวันนี้มาที่นี่แหละ
วันนี้มาที่นี่ก่อนใช่
ก็คิดไหมว่าแบบอยากทำเพลงตลก <laughs> ชนะพวกพี่แล้ว
เมื่อกี้ไงผมทองปากแดง
ผมทองปากแดง
เออเอาเพลงตลกมาละมาแล้ว
นั้นโก้จริงๆอะไรได้ไหม
มาเชีย
แต่
<laughs> สาวพังโพ
อ่ะไปฟังกันดีกว่าเพลงรักดู
มา
MV ครั้งแรกด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง MV กันต่อ
ครับ
ได้ค่ะ
เอออ่ะ
เฮ้ยหนุกหนาน
เจมีดี
โอ้ เป็นขาวดำเปิด
อดัมเฟิร์ด
อ่า โอ้โห
โอ้โห
<laughs> เจ้าเจ้า
เสื้อ
อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง
โอ้
ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม
รู้แล้วทำไมเขาตอบว่าเพราะตั้งแต่ ไม่ถึง1 นาที
ฉันก็รู้
ประโยคแรกก็ชวน
เออ
ว่าเธอไม่ชัวร์แต่ว่าเธอนั้นไม่ต้องกลัวด้วยความรักและความห่วงใยนะเธอ
แล้ว ว้าว อ่า
โหหล่อมาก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 
รักไม่รักก็ไม่บอกแค่อยากจะถามเธอทักไปเธอก็ไม่ตอบ
เออ
เออ
ฉันต้องรอ
เออ
เออแต่เขาตอบแกนะ
อีกนาน จะรักได้ยังครับ baby ฉันก็คงต้องรออีกหน่อยเพราะว่าตกหลุมรักเธอบ่อย
ว้าว
ออกเป็นหนุ่มแบบ
ได้ จีบต้องทำไงดีครับ
ชงเครื่องดื่มบาริส
ชมเครื่อง
เธอ
ต้า
ดื่มพารักพารัก
อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง
นี่
ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม
สายตาคือแบบ เนาะ เนาะ
ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ชัวร์แต่ว่าเธอนั้นไม่ต้อง
เนาะเออ เนาะ มันเป็นยังไงพี่
มันยั่วลูก
กลัว ด้วยความรักและความห่วงใยแค่เธอ
สายตา
ต้องการจะรักฉันไม่กลัว
อู้
อุ้ย
อุ๊ย
ก็ภาพมันชัดชัดชัดไม่ได้มัว
อย่าบอกนะว่าจะอาบน้ำ
อยากให้เธอรู้สึกตัว
อ๋อเติมลิฟ
เดินลิฟ
มันโนป๊อปไม่กลัว
ถ้าผู้หญิงเติมลิฟต์แปลว่าชอบแล้วนะ
อ่ะ
นะ
เออ
นี่ก็แดงอ่ะตอนเนี้ย
และฉันคงต้องรออีกหน่อยเพราะว่าตกหลุมรักเธอบ่อย
เออ
พอว่ายน้ำแล้วถอดรองเท้าแล้ว
ได้ จีบต้องทำไงดีครับเธอ
ให้แล้วให้แล้ว
ว้
ว้าว
อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง
าว
ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟัง
Why only
แต่ลอง
โอ
เออ
ไปกับ้ฉันก่อนได้ไหม
ซามาก
ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ชัวร์แต่ว่าเธอนั้นไม่ต้องกลัว
น้องนางเอกวีนี่ชื่อว่าอะไรอะครับ
ด้วยความรักและความ
จอมแจ่มครับ
อ๋อจำแจม
ห่วงใยนะเธอ
เล่น เล่นในนี้ไป Red Life เล่นเล่นเล่น
อยากแต่งเพลงรักให้
อ๋อ
กับพี่แบงค์ทิติ
เธอสักครั้ง
อ๋อ
That's right
ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม
เล่น นางเอกหนังนางเอกหนัง
เราก็เพลงหนัง
แล้วก็หนังหรือเปล่า
ฉันก็รู้
เออ
ยังเนี่ย
ว่าเธอไม่ชัวร์แต่ว่าเธอนั้นไม่ต้องกลัวด้วยความรักและความห่วงใยนะเธอ
เอ
อื
นะ ทิ้งท้าย
อ
ม
เบา
เฮ้ยทุกคนนิ่ง
ๆคนนี้ทุกคน
เอาทุกคน
มีขยับอยู่นะ
ผิดนิดหน่อยนิดหน่อย
แอบขยับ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 นานไปหน่อย
เมื่อยเมื่อย
เอ้าสั้นมาก
จบแล้วมา
มันแบบว่าแค่
สั้นมาก
น้ำจิ้ม
รักไงเธอ
น้ำจิ้มไง
กี่นาทีอ่ะ
อ๋อ
น้ำจิ้มไง
น้ำจิ้มคือมีภาคต่อเหรอลูก
น้ำจิ้มเบา
ว้าวเฮ้ยฉัน get MV นะมันเป็น
อ่า
feel เหมือนพอเราตกหลุมรักใครสักคนอ่ะ
จบแล้ว
มันแค่เสี้ยวเวลาทีหนึ่งเราคิดไปไกลคิดแบบคิดทุกอย่างแล้วอะวาดฝันไปแล้วแล้วก็กลับมา
ๆถูกถูกครับ ฮะ
มันคือ
ได้
เข้าใจใช่
ช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้ไปเจอกันที่ปาร์ตี้อย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง
อันนี้แล้วแต่คิดเลยแต่ผมไม่ใช่
อ๋อแล้วแต่คิด
อืม
ของผมคือมองตากันแล้วมันก็เพ้ออะคนเรามันไม่รู้เหมือนกันอะแต่สมมุติเจอกันแล้วมันชอบกันมันก็มันไม่อะไรหรอกแต่มันแค่เอ๊ะยิ้มทำไมอะ
เออ อือหือ อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> อ่า
มันเป็นอะไรอย่างนั้นมันเป็นอะไร
เธอก็ยิ้มนี่
อ๋อ
อย่างนั้นอ่ะเรายิ้มทำไมอ่ะใช่ไหม
อืมเออได้แหละ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นครับ
ไปอะไรไปไอเบกเมื่อกี้ละลายพฤติกรรมกระโดด
ฉันจะบอกอะไรหรือปะ
นิดหน่อยกระโดดตุ้มลง
คือ
เอ็นดูน้อง
ชอบชอบผมชอบผมนั่งกับพี่ๆแล้วพี่ๆพาผมขยันขยัน
เป็นการครั้งแรกไหมที่หนูมา reaction เพลงตัวเอง
เป็นครั้งแรก
กับพวกแบบคนอื่น
ครั้งแรกเลยอ่ะใช่ที่นั่งกันจริงจังแบบนี้ก็รู้สึก
อืม
อืม
ดีที่มีคนตั้งใจดูแบบตั้งใจมาก
ดูครั้งแรก
มาบ่อยๆไหมว่าอยากให้มาบ่อยๆ
เออเอาบ่อยบ่อย
ได้ได้
เออ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ชอบนะ
พี่ชอบตั้งแต่ประโยคแรกขึ้นเลย
ฮะอยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง
อืม เออ
มันแบบเป็น feel แบบเอาไปใช้ได้อะใครที่มีความรักเอาไปส่งต่อได้
ยังไง แล้วมันมีแบบว่าจะมี challenge อะไรกันอย่างงี้ไหมพี่เจ้านายเพลงนี้
ผมตอนนี้ก็คุยกันกับทีมจะให้ใครมาช่วยเต้นดี
อื
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะผมเต้นเองมันยังใหญ่น้อยไปแล้วก็เต้นหน้ากล้องมันก็ธรรมดานึกออกไหม
ม อืม
รู้สึกว่าอยากมีว่าทับหรือพวกนิดนึงก็เลยลองหาอยู่ว่า มี
อุ้ยอย่ามองไกล
ใครช่วยเต้น
ลองมองใกล้ๆจริง
อยากเขียนเพลงรักให้เธอได้ฟัง
<laughs> เจ็บตุกใช่ไหม
ให้เธอได้ฟัง
ๆเรามาเวนี้เลย
หาคนช่วยเต้นเพลงให้อยู่ใช่
อ่
จริง
ฮะหา
ช
า
กลุ่มคนที่จะมาปลุก
อบ
รอดู
หาคนปลุกวิญญาณเพลงนี้ขึ้นมาได้
อ๋อ
ผมทำไว้มาแต่โครงเลยแบบอ่ะเพลงรักดูสิคนจะ react ยังไงปล่อยมาเฉยๆเลย
เป็นไงเมื่อกี้เรียงเมื่อกี้
ก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 ขยง <laughs> ได้หุย ได้หุย
แต่ชอบ inner ตอนที่แบบตกน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบไปคุยกัน
มันงุ้ยอ่ะ อืม
นั่งให้เอ้าเข้าใจเออจริง
เออ มันกลิ่นเบาๆนะมันกลิ่นเบา
ครับครับเบาๆเบาๆเบาๆมากๆเลยอันนี้แบบผิวๆเลย
ๆถ้างั้นลองแบบว่าเราลองร้องเพลงนี้ให้แบบว่าชาวเม้นฟังหน่อยได้ไหม
อื
เออเราแบบว่า
ได้ครับ
ม
ถ้ามองกล้องแล้วแบบอันเนี้ยเป็นแบบว่าแฟนช่องนี้
ทำโอ้โหน่าเขิน
เออ
เขาจ้องอยู่เขาจ้องเราเหมือน
เลยเนี่ย
แล้วเราจะจีบ
กัน อ่า
เขาเอ อ
ง่ายครับอยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม
เออ
<laughs>
นี่ค่ะ
ฉันเพิ่งเห็นเพลงสั้นมาก2 นาที 50
2 นาที50
อืม
กระชับฮะ
อืม
กระชับ
เดี๋ยวนี้เข้ามาแล้วก็ไปคนเบื่อง่ายเดี๋ยวนี้ผมมาให้
อ๋อเหรอ
อืม
ฟังประมาณเนี้ยแล้วก็โอเคละ
ไม่เบื่อนะพี่ไม่เบื่อ
พี่อยากดูอีกรอบ
พี่ฟังเลย
<laughs> ทำมาก่อนอันนี้ผมอยากเปิด
เลย
อืม
หัว ปีให้มัน
เออเพ
อย่างนี้ก่อนใช่
หัว
ลงโยกๆหน่อยเนาะ
เพลงโยกๆหน่อยเข้าไปค่อยค่อยค่อยลึกซึ้ง
อ๋อแสดงว่าปีนี้น่าจะมีแผน
ครับมีไว้แล้วมีไว้แล้วเลยใช่แล้วเดี๋ยวผมกลับมาหาพี่ๆอีกรอบนึง
อีกหลาย อ่า
เดี๋ยว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
เอาสิ
ต้องเป็นอัลบั้มเต็มแล้วไหมเจ้านาย
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆแต่ยังไม่กล้าพูด
เรื่อย
อ๋อแต่ว่าคือตอนนี้เรากลับมาทำเพลงเต็มตัวใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวเรา ฮะ กลับมาทำเต็มตัวด้วยหลายๆอย่างฮะใช่
อ๋อก็มีสิทธิ์ เออ เออน่าสนใจน่าสนใจอ่ะอันไหนๆก็สรุป
ๆอืม
MV พี่ฟังหน่อยละกันเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างนะขออีกหนึ่งที
ครับพี่ ในเรื่องมันคือเป็นสองคนในกลุ่มจะเพื่อนจะอะไรก็ตามผมแค่มาเป็นตัวแทนของคนเป็น
เออ
character ตัวสองคนนี้ที่พอมันมองตากันสมมุติคนมันชอบกันมันจะเป็น
เออเออ
เสี้ยววิที่คิดจินตนาการเพ้อไปถึงเรื่องแบบมันจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเลยนะอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืม
มันเร็วมากฟลุปแล้วก็สวัสดีครับ
ครับ
นึกออกไหมคือมันรู้เลยผมก็เลยเอาช่วงเวลานั้นมาเขียนเล่นๆใช่
โอ้เพราะเนี่ยเป็นคนอีโนอีเน่เลยนะดูครั้งแรกเมื่อกี้
อืม
get นะเราแค่มองตาคนคนหนึ่งแล้ว
จริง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 เปล่า
แต่งงานแต่งงานจริงว้า
จริง
จริงจริง
จริงเหรอแค่มองตาเลยเหรอ
มันแป๊บเดียว
ใช่
แป๊บเดียวแต่ถ้า
ไหนลองมองไหนลองมอง
มองใคร
อะไรก็เขินนะเนี่ย
เออ
ไม่ได้นะเนี่ย
พี่ต้องเขินสิ
ไม่ได้นะเนี่ย
บ้าบอ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอีกคอนเทนต์หนึ่ง
ครับ
ว้าย
กับรายการอะไรพี่ขิม
รับสายผมหน่อย
เออ
เดี๋ยววันนี้ไปให้รจนายดูแล้วจะโทรไปป่วนเพื่อนคนไหนบ้าง
จริงแล้วเพลงนี้ฟังได้ที่ช่องไหนอะไรยังไง
ได้สิ เพลงนี้ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มทั่วมือถือเลยครับแล้วก็ถ้า
ตรงนี้ได้ไหม ออกฟัง
โอเคฟังได้
แล้วก็ถ้าอยากดู MV ไปดูกันได้ที่ JAYMIDICHANNEL ครับผมสามารถไปติดตามมันได้แล้วฝากดูกันครับช่องค่าย
เอ๊ฝากไล่ดูตั้งแต่คนละชั้นเลย
แต่แรก
จนมาถึงเพลงนี้เลย
ยาวมาทุกเพลงเพลินดีเพลินดีเห็นหน้าค่อยๆโตขึ้น เหมือนเป็นภาพวับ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 นะฮะ
ชอบ เด็กสมัยนี้โตไวเดี๋ยวเจอรอบหน้า
เออ
perfect แล้ว
หนวดขึ้นมาเป็นเขาเลยครับ โอเค
จากเพลงแรกกี่ปีครับ
เพลง
โอ้โห
หกพี่ 6 ปี7 ปีก็ไม่นานไหมไม่นานไหม
ปีเลยอะ
6 ปี
ก็ถือว่าเก่งมากนะที่แบบ
ปีละเพลงป่ะประมาณปีละเพลง
ปีละเพลงนิดหน่อยใช่ฮะ
หลายๆคอนเซปต์มาเนาะ
ใช่แต่อยากปล่อยทีทีแล้ว
แต่วันทีแล้วก็ฝากคนดูก็ช่วยสนับสนุนฟังตรงสตรีมมิ่งเนาะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ